สวัสดีค่ะ อิ๋วนะคะ ธนัญญาฉายาลถีค่ะ วันนี้จะมาพูดบอกเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการมาเป็นพยาบาลที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ก็ การตัดสินใจที่จะมาเป็นพยาบาลที่ประเทศเยอรมนีเนี่ย เริ่มแรกก็คือ อิ๋วอะอยากไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษค่ะ แต่ว่าด้วยอาชีพการงานที่ประเทศไทยอะค่ะ เราก็คงไม่ได้มีเงินมากพอแบบจำนวนเงินมากพอที่จะไปเรียนต่อได้ ต่อให้เราขอ scholarship ได้ มันก็ยังต้องใช้เงินจำนวนมากอยู่ดี ทีนี้ก็เลยคุยกับเพื่อนว่าจะทำยังไงเราถึงจะแบบมีเงินตรงนี้ เพื่อนก็บอกว่าเออมันก็ต้องหาอาชีพหางานที่ ที่เราได้เงินมากพออะค่ะ ที่จะไป สามารถเก็บเงินได้ แล้วก็สามารถไปเรียนต่อได้ ก็เลยคิดว่าเออถ้าเราไปทำงานพยาบาลที่ต่างประเทศล่ะจะเป็นยังไง ก็ตอนแรกก็ดูแบบ ยู เอส เอ ไว้ แต่ว่า ยู เอส เอ ก็คือจริงๆ ก็ค่อนข้างยาก เพราะว่ามันต้องสอบ เอ็น เคล็กซ์ แล้วก็ต้องสอบ ออสกี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขั้นตอนมันค่อนข้างลำบาก ถ้าเราอยู่ประเทศไทย ก็ ดูออสเตรเลีย ออสเตรเลียก็จะต้องเรียนต่อเพิ่มเติมเหมือนกัน แคนาดาก็เหมือนกัน แล้วก็ แบบค่าใช้จ่ายในการไปเรียนต่อหรืออะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างสูง เราก็ไม่ได้มีแบบเงินมากตรงนั้นนะคะ ก็เลยเพื่อนก็เลยเสนอว่า เออ ถ้าเป็นประเทศเยอรมันล่ะ อะไรเงี้ย เขาก็มีพยาบาลนะ แล้วก็เหมือนแบบได้ยินว่า ตอนนั้นคือได้ยินว่าไม่ต้องสอบไปประกอบวิชาชีพ เราก็เลยแบบ เออ ก็น่าสนใจ เพราะว่า ก็เป็นการแบบประหยัดเวลา แล้วก็ดูแบบไม่น่ายากเกินไป แต่ว่าสิ่งที่ทำให้อิ๋วลำบากใจมากๆก็คือการเรียนภาษาที่สามอะค่ะ เรียนภาษาเยอรมัน เพราะว่า เราไม่เคยรู้จักประเทศเยอรมัน แล้วก็จริงๆอะไม่เคยคิดว่าจะมาประเทศเยอรมันเลย ก็ภาษาเยอรมันก็เคยแค่ได้ยินว่าเออมันยากอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อนข้างลำบากใจที่เราจะต้องมาเรียนภาษาที่สาม ทั้งๆที่ภาษาอังกฤษเราก็ยังไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าก็โอเคสุดท้ายมันก็ตัดสินใจมา ตอนที่ เอ่อ อิ๋วมาเรียน เลยอะ ตอนนั้นก็คือที่หาข้อมูลเนี่ยยังไม่ได้มีโครงการอะไร เยอะแยะมากมายค่ะ หรือมีแต่ว่าเราไม่ทราบ ไม่ ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเท่าที่เราค้นหาข้อมูลนะคะ ก็คือไม่ได้มีโครงการที่รับพยาบาลมาทำงานที่ต่างประเทศที่เยอรมันอะไรเงี้ย คือ คือหาไม่เจอเลย ก็กลายเป็นว่าตอนนั้นก็คือเหมือนแบบ ก็มองไม่เห็นทาง แต่เราก็ตัดสินใจไปเรียนภาษาเยอรมันนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงคิดแบบนั้น แต่ว่าก็สุดท้ายก็ตัดสินใจไปเรียนที่สถาบันเกอเท่ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นก็ที่ประเทศไทยก็ถ้าสถาบันหลักสถาบันที่มีชื่อเสียงก็จะเป็นสถาบันเกอเท่ที่สอนภาษาเยอรมัน ก็ตัดสินใจเรียนที่เกอเท่ตั้งแต่ อาร์ ไอ บิ ถึง บี ไอ ค่ะ ก็เรียนที่ไทยมาตลอด เอ่อ ก็เรียนแบบ ช่วงเช้า แปดโมงครึ่งถึงเที่ยงจันทร์ถึงศุกร์ก็จะเรียนอย่างเงี้ยค่ะ เรียนภาษาเยอรมันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะทำงานแบบตอนนั้นก็คือลาออกจากงานประจำอะค่ะ มารับเป็นพาร์ทไทม์ ก็คือช่วงบ่ายหรือว่าเวรกลางคืนอย่างเงี้ยก็ไปทำงาน แล้วก็ตอนเช้ามาเรียน เสาร์อาทิตย์ก็ทำงานค่ะ ก็การจัดสรรเวลาต่างๆเนี่ยจริงๆมันก็ค่อนข้างยาก เพราะว่าช่วงเช้าอยู่เรียนจันทร์ถึงศุกร์ ก็บางวันถ้าไม่ได้รับจ็อบช่วงบ่ายก็จะอ่านหนังสือค่ะ แต่ว่าถ้าวันไหนที่รับจ็อบก็หลังจากทำงานก็จะมาทบทวนบทเรียนในแต่ละวันนะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะมาอ่านสรุปรวบยอด อืม จริงๆมันก็ค่อนข้าง ค่อนข้างยาก เพราะว่าบางทีเสาร์อาทิตย์อิ๋วก็ต้องทำงาน แต่ว่าหลังจากทำงานอิ๋วก็จะมาพยายามอ่านแบบสิ่งที่เราเรียนไปในอาทิตย์นั้นนะคะ แล้วก็ส่วนตัวอิ๋วอะจริงๆก็ฝึกแค่นั้นเลยก็คือทบทวนบทเรียน แล้วก็พยายามสอบวัดระดับ อาร์ ไอ อาร์ วาย บี ไอ อะค่ะ ทุกระดับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเออเราพร้อมมากแค่ไหนในการเรียนระดับชั้นต่อไป เอ่อ ทีนี้อิ๋วว่าไม่ได้เรียนกับทาง ซี วี ซี เพราะว่าอิ๋วเรียนหนังสือเอง แล้วก็เอ่อจ่ายเงินเองทั้งคอร์สนะคะ ก็เลยอาจจะแบบมีก็รู้สึกว่าเออเราเสียเงินอะเราก็ต้องแบบทำให้คุ้มค่าแล้วก็เต็มที่ตอนนั้นก็คือแบบลงทุนลงแรงค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วตอนที่เรียนถึง บี ไอ อะค่ะ ก็รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาก็คือพูดไม่ได้เท่าไหร่ แล้วก็ฟังก็ไม่ค่อยได้ เวลาทำข้อสอบทีไรก็จะมีปัญหาเรื่อง part ฟังมากๆ แล้วก็ part พูดอะค่ะ ที่เราพูดไม่ค่อยได้ ก็เลยตัดสินใจเรียน บี เอส วาย ที่ประเทศเยอรมัน ตอนนั้นก็คือตัดสินใจสมัครอะไรอย่างเงี้ย ก็โชคดีที่เรามีเพื่อนในกลุ่มที่เรียนเกอเทด้วยกันนะคะ เขาก็มีความคุ้นเคยคุ้นชินกับประเทศเยอรมัน จริงๆอะเราใหม่มากเลย คือไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเยอรมันเลย แต่ก็โชคดีที่มีเพื่อนตรงนี้ เขาก็คอยแนะนำว่าเออมาเรียนที่สถาบันนี้ไหมในประเทศเยอรมัน ก็เลยสมัครแล้วก็ไปเรียนที่เยอรมันนะคะ ตอนนั้นก็ ก็เอาจริงๆมันไม่รู้ทางด้วยซ้ำว่าเราจะแบบไปเป็นพยาบาลวิชาชีพที่เยอรมันได้ยังไง เพราะว่าเราอะยังไม่ได้รู้จัก ซี วี ซี แล้วก็ตอนนั้นก็เริ่มมีเอเจนซี่แล้วค่ะ แบบเป็นของอีกเอเจนซี่หนึ่งที่แบบเพื่อนก็ไป แต่ว่าเราอะไม่ไม่โอเคที่จะไปไปกับเอเจนซี่เขา เพราะว่าด้วยเงื่อนไขของเอเจนซี่เขาอะมันไม่เหมาะกับเราอะไรเงี้ย เราก็เลยเลือกที่แบบเอาวะเดี๋ยวเราไปเรียน บี เอส วาย ที่เยอรมันก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยหาลู่ทางอีกทีนึงอะค่ะ ก็ตอนตัดสินใจมาก็ มีเพื่อนอะก็ช่วยหาข้อมูลว่าเนี่ยก็เริ่มรู้แล้วมันต้องทำการเทียบวุฒิ เอ่อแต่ว่าพวกเอกสารหลักๆอะก็คือยังแบบโห ยังไม่รู้อะไรเลยแต่ก็รู้ว่ามีการเทียบวุฒิทีนี้เราก็เลยรู้จัก Arbeitsagentur ตอนนั้นตอนที่เรียนที่เบรเมนนะคะก็เลย ไปสอบถาม Arbeitsagentur ก็ เขาก็แนะนำมา เราก็ลองไปสมัครงานดูนะคะ เขาก็ให้งานเราเป็นแบบแนว Helferin อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง อิ๋วก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจริงๆอ่ะมันทำได้หรือเปล่า เพราะหนึ่งเราไม่มีวีซ่าแต่งงาน เราไม่ได้มีวีซ่าพำนักถาวรนะคะ ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วอะถ้าเราไปต่อไม่รู้ว่ามันจะไปได้หรือเปล่า แต่ว่าที่อิ๋วไม่ได้ไปต่อตรงเนี้ยเพราะว่างาน Helferin นะคะเงินมันน้อยแล้ว แค่ค่าเช่าบ้านที่เยอรมันอะเราก็ไม่ไม่พอแล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบไม่สามารถทำตรงนี้ได้ แต่เผอิญโชคดีที่ระหว่าง ที่เรา หางานเนี่ยกับ Arbeitsagentur ตอนนั้นก็ลองไปสัมภาษณ์ด้วย เพราะว่าแบบอยากรู้ว่าที่นี่เขาสัมภาษณ์ยังไงเป็นการฝึกภาษาอะไรอย่างเงี้ยไปด้วย ระหว่างทางที่เราหาเนี่ยเราเจอโพสต์คุณจีน่าประกาศใน Facebook ในกลุ่มหางานพยาบาลนะคะ ก็เลยติดต่อคุณจีน่าไปแล้วอีกวันวันรุ่งขึ้นก็คือคุณโทมัสก็คือโทรมาหาเราเลยอย่างเงี้ยก็เลยเป็นการเริ่มต้นกับ ซี วี ซี แบบ ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ก็ เอ่อทาง ต้องบอกก่อนว่าตอนที่เรียนภาษาเยอรมันที่ที่ไทยอ่ะก็บอกอยู่ก็บอกไปแล้วเนาะว่าเอออิ๋วมีปัญหาเรื่องพูดกับฟังพอมาเรียนที่ที่เยอรมันนะคะก็คือหนักเลยวันแรกที่เข้ามาเรียนก็คือแบบ เป็นคนที่แย่ที่สุดในห้องเลยพูดก็ไม่ได้ฟังก็ไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างเครียดแล้วก็ปรับตัวลำบากเหมือนกันแต่ว่าหลังจากนั้นเราก็เรามาถึงจุดนี้แล้วอะก็เงินทองอะไรเงี้ยก็คือลงทุนไปหมดแล้วกับตรงนี้ตั้งแต่ที่ไทยเราก็จ่ายเงินเองมาเป็นสวายเรียนที่นี่ก็แบบ ที่บ้านก็ช่วยอะไรเงี้ยเหมือนแบบ เราก็เอาเงินของที่บ้านมาด้วยก็เลยรู้สึกว่าเราต้องทำให้เต็มที่ไม่อยากให้แบบคนที่บ้านผิดหวังแล้วก็ไหนๆเราสู้มาถึงทุกวันนี้แล้วเราก็ต้องทำให้เต็มที่ต่อให้พูดแย่ที่สุดในห้องฟังแย่ที่สุดในห้องแบบเป็นคนที่แบบเรียกได้ว่าอ่อนที่สุดในห้องค่ะเราก็จะสู้เต็มที่แต่สุดท้ายมันก็ผ่านมาได้เราตอนนั้นก็เหนื่อยเพราะว่าแบบ พอเรียนเสร็จ เราก็กลับมาอ่านหนังสือแบบทุกวันนะคะ คือโชคดีที่ตอนนั้นก็คือเราไม่ได้ทำงานอะไรแล้วก็คือแค่เรียนอย่างเดียวก็คือไปเรียนตอนตอนบ่ายอย่างเงี้ยคลาสมันมีตอนบ่ายเช้าก็จะแบบพอกลับมาห้องก็ทบทวนเช้าก็ทบทวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเรียนเสร็จสามเดือน ก็เดือนถัดไปก็สอบ บี เอส วาย เลยอืม ก็เครียดเหมือนกันช่วงนั้น ก็วิธีการแบบฝึกฝนน่ะ ก็คือเนี่ยแหละกลับมาทบทวนของอิ๋วนะคะ แล้วก็ช่วงที่เรียน B zwei ก็คือโชคดีมากที่แบบอิ๋วอยู่หอเป็น W G เป็นหอรวมเงี้ย ก็จะมีเพื่อนก็อาศัยคุยกับเพื่อนให้เพื่อนช่วยติวให้ part พูดอะไรเงี้ยค่ะ ให้มาเป็นคู่ซ้อมเราอะไรประมาณนี้ ก็ทาง ซี วี ซี ได้แบบดูแลเรื่องเอกสาร ซึ่งตอนแรกก็ยอมรับว่าค่อนข้างมีปัญหาเรื่องเอกสาร แต่ว่าด้วยความที่อิ๋วก็ไม่มีความรู้อะไร ทาง ซี วี ซี ก็ยังใหม่อยู่อะค่ะ แต่ว่ามันก็เลยมีปัญหาแบบเรื่องเอกสาร ทุกอย่างมันใหม่อะ มันเป็นเรื่องปกติมากค่ะ ที่ ที่มันจะมีปัญหา แต่ก็สุดท้ายเราก็เรียนรู้ด้วยกัน แล้วก็เราก็มาถึงจุดจุดนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทีนี้ เอ่อ ทาง ซี วี ซี พอเราได้เอกสารครบใช่ไหมคะ เทียบวุฒิอะไรทุกอย่าง ทีเนี้ยเราก็ต้องทำนัดสถานทูตเพื่อที่จะยื่นทำวีซ่า ตอนนั้นน่ะก็คือโชค โชคดีตรงที่อิ๋วมีประสบการณ์ในการยื่นวีซ่าเรียนภาษามาก่อนหน้านั้นแล้ว การยื่นวีซ่าตอนที่อิ๋วมาทำงานก็คือไม่ได้เป็นปัญหามากค่ะ แต่ว่ามันก็มีอุปสรรคตรงที่ครั้งแรกอะ ก็คือเอกสารเราไม่ครบ เขาก็เหมือนปฏิเสธวีซ่าเรามา แล้วทีนี้ทางบริษัทก็จัดการให้จนครบ พอยื่นอีกรอบนึงก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็มันก่อนพอเราได้วีซ่าปุ๊บ เราก็จะต้องไปตรวจหัดเยอรมันนะคะ แล้วมันก็จะมีแบบความวุ่นวายตรงที่ภูมิเราไม่ขึ้นอย่างเงี้ย อย่างอิ๋วก็ต้องไปฉีดเพิ่มอะไรเงี้ยค่ะ ต้องมีใบรับรองหลายๆอย่าง แล้วก็ เอ่อ จริงๆอะถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะมีแบบสมุดวัคซีนเลยมาจากประเทศไทย เพราะว่ามาที่นี่เขาจะได้รู้ว่าเราอะฉีดอะไรไปแล้วบ้างค่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรก็มาทำที่นี่ก็ได้ค่ะ เอ่อ จริงๆพอได้เอกสารครบ ทำนัดวีซ่าปุ๊บ ไปยื่นสถานทูตปุ๊บ จริงๆอิ๋วว่ายุค เอ่อ ปัจจุบันน่ะเหมือนเราจะได้วีซ่าค่อนข้างเร็ว เราก็คือก็เนี่ยตรวจร่างกายให้พร้อมอะค่ะ พวกหัดเยอรมัน แล้วก็สมุดวัคซีนถ้าเตรียมไปได้ก็ดีอะไรเงี้ย ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้ว ก็เหลือแค่จองตั๋วเครื่องบินเนาะ ซึ่ง เอ่อ ทางบริษัทก็รับผิดชอบค่าใช้จ่ายตรงนี้อะค่ะ อืม ก่อนเดินทางไปเยอรมันก็ เอ่อ เดี๋ยวนะ ตอนนั้นค่อนข้างมีอุปสรรค เพราะว่าเป็นช่วงโควิดพอดีค่ะ ก็ที่บ้านก็คือแบบ เออ จะไปจริงๆหรอ อะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างจะแบบ ค่อนข้างมี discuss กันค่อนข้างเยอะตอนนั้น แต่ว่าสุดท้ายเราก็ตัดสินใจมา พอมาถึงอะ จริงๆอะ เอ่อ ก็ต้องยอมรับว่าสำหรับอิ๋วอะ มันไม่ได้แบบตื่นเต้นมาก หรือว่าไม่ ไม่ได้ แบบคือเราพอรู้ว่า เออ เยอรมันอะเป็นยังไง ร้าน ร้านค้าอะไรต่างๆอะค่ะ คือไม่ได้แตกต่าง เพราะว่าจริงๆ ถ้าครั้งที่ตื่นเต้นจริงๆ แบบไม่รู้อะไรจริงๆอะ ก็ต้องเป็นตอนที่มาเรียน บี สอง ที่เบรเมน แล้วพอเรียนที่เบรเมนตอนนั้นน่ะ เขา ด้วยความที่เรายัง ตอนนั้นเรายังไม่มีความรู้อะว่าเราจะเปลี่ยนวีซ่าได้ไหม แล้วทีนี้พอทางบริษัทถาม ก็คือเราเปลี่ยนวีซ่าจากที่เยอรมันไม่ได้ อิ๋วก็ต้องกลับไทย ก็ไปรอเอกสารนี่แหละ ความติดขัดทางเอกสาร แล้วก็ต้องบินกลับมาที่เยอรมันอีกรอบนึงค่ะ สรุปว่าอิ๋วอะบินมาครั้งแรกจริงๆอะ ก็คือตอนมาเรียนเบสวาย แล้วก็กลับไทยไป แล้วก็ครั้งที่มาทำงานเนี่ยก็คือเป็นครั้งที่สอง ซึ่งถามว่ามันข้าว ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆอ่ะ จริงอิ๋วก็ทิ้งไว้ที่เยอรมันส่วนใหญ่ เอ่อ ก็ต้องขอบคุณบริษัทค่ะที่รับฝากของอิ๋ว <laughs> ใช่ค่ะ ก็ เอ่อ ก็เลยไม่ได้ตื่นเต้นมาก อ่ะ อย่างนี้ละกัน ก็การปรับตัวหรืออะไร เราก็คุ้น เราก็รู้ รู้เรื่องสภาพอากาศอยู่แล้ว เพราะช่วงที่อิ๋วมาคือพฤษภา แล้วช่วงที่อิ๋วมาเรียน B เบสวาย อ่ะ ก็เป็นช่วงพฤษภาเหมือนกัน ก็เลยไม่ ไม่ได้แบบแตกต่างอะไรขนาดนั้นนะคะ พวกข้าวของเครื่องใช้หรือว่าลักษณะนิสัยคนต่างๆ ก็เราก็ไม่ได้ช็อก ไม่ได้ culture shock ขนาดนั้น เอ่อ แต่ว่าถ้าจะตื่นเต้นจริงๆก็คงจะเป็น เอ่อ ตอนที่ไปทำงานนะคะ คือทางบริษัทอะ ก็ตอนนั้นอิ๋วต้องกักตัวสองอาทิตย์ ทางบริษัทก็ให้พักที่บริษัท ระหว่างนั้นก็เออ ก็เตรียมตัวอะไรไป แล้วพอวันที่เราจะต้องไปแบบโรงพยาบาลไปแนะนำตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทางบริษัทก็พาไป ก็ได้เจอ เอ่อ ตอนนั้น ตอนนี้เป็นหัวหน้าอิ๋ว แล้ว แต่ว่าตอนนั้นเขายังเป็นรองหัวหน้าอยู่ ก็ได้เจอ เอ่อ เขาก็พาเราไปแนะนำห้องสถานที่แนะนำแบบเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนั้นน่ะก็ตื่นเต้น แล้วก็ยอมรับว่าก็ฟังไม่ค่อยออกเหมือนกัน <laughs> เออ ก็ ก็แบบ ก็คิดว่าโอ้ตายมันต้องยากแน่เลย แล้วก็ค่อนข้างเครียด วันแรกที่ทำงานที่รับเวรก็คือฟังไม่ออกเลยค่ะ ก็ถามว่า อืม ช่วงแรกๆกดดันไหม จริงๆกดดันมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอิ๋วเป็นคนไทยคนแรกของโรงพยาบาลนี้ แล้วก็พูดไม่ได้ด้วย เอาจริงๆคือปัญหาของอิ๋วอะ โอเค อิ๋วเรียน อิ๋วจบเบสวายมา แต่ว่าอิ๋วสามารถสื่อสารในชีวิตข้างนอกได้แบบประมาณนึง เอาตัวรอดได้ประมาณนึง แต่พอทำงานในโรงพยาบาลนะคะ มันมีศัพท์เฉพาะต่างๆมากมาย ซึ่งอิ๋วไม่ได้เตรียมตัวตรงนี้ไปเลย มันก็เลยทำให้แบบเกิดปัญหาว่า เออ อย่างแบบกะละมัง ผ้าเช็ดตัวอะไรเงี้ย เราไม่รู้ศัพท์เลยอะค่ะ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันยากมาก แล้ววันแรกอะอิ๋วก็ฟังไม่ออกเลย ฟังได้แค่ว่าคนไข้แบบเออนอนหลับได้อะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างช็อกแล้วก็เครียดเหมือนกัน หัวหน้าตอนนั้นมาคุยก็คือแบบ ฟังเขาไม่เข้าใจเลย ก็เลยโทรคุยแบบกับทางบริษัททั้งคุณจีน่าทั้งคุณโทมัสอะไรอย่างเงี้ย ก็ ว่าเออเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เรา คุณจีน่าก็แบบหาแบบแอปที่แบบฝึกภาษา เยอรมันที่เป็นทางด้าน Pflege อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อยๆจริงจังค่อยๆเรียน จากนั้นอิ๋วก็เริ่มหาแหล่งข้อมูลหรือว่า community คนไทยใน Facebook อะค่ะ ที่เขาทำงานด้าน Pflege ก็ติดต่อเขาแล้วก็แบบช่วย แบบให้เขาช่วยแนะนำเราอะค่ะ ซึ่งก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้มากๆ ก็ อย่างแรกที่อิ๋วทำอะ ตอนที่อิ๋วรู้ว่าเอออิ๋วอะแย่มากๆเลยตอนมา เพราะว่าไม่สามารถช่วยงานเพื่อนร่วมงานได้เต็มที่อะค่ะ หนึ่งก็คือ อิ๋วก็พยายาม หาศัพท์จากที่คุณจีน่าหามาให้ พยายามท่องคำศัพท์ แล้วก็แบบคุยกับ community คนไทยว่าแบบเออเนี่ยเรามีปัญหาอย่างนี้ เขาก็จะให้คำแนะนำมาค่ะ แนะนำหนังสือหรืออะไรอย่างเงี้ย อิ๋วก็ไปซื้อแล้วก็เอามาอ่าน แล้วก็อันดับสามก็คือ อิ๋วได้อยู่แบบ เวเกที่เป็นแบบหอพักรวม ก็จะมีเพื่อนที่ทำงานโรงพยาบาลเดียวกัน อิ๋วก็ขอคำแนะนำจากเขาว่า เราควรจะทำยังไง ต้องฝึกยังไง อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีแนะนำหนังส่งหนังสืออะไรมา เราก็พยายาม ศึกษามัน อืม ก็การปรับตัวในที่ทำงานอะ จริงๆอะ มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ เพราะว่าการที่เราใช้ภาษาทุกวัน แล้วช่วงแรกๆอิ๋วขึ้นเวรค่อนข้างหนักแบบ เก้า วันติดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ช่วงทำงาน แปด ชั่วโมงอะ เราก็ใช้แต่ภาษาเยอรมันจริงๆ แล้วพอเราใช้ทุกวันอะ มันก็ทำให้เราพัฒนาไปในทุกวัน แล้วก็ แต่ว่าเอาจริงๆกลับมาอิ๋วก็มาแค่ทบทวนคำศัพท์อะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นอิ๋วก็ ก็ต้องยอมรับ ว่าอิ๋วอะใช้ภาษาไทยแบบครึ่ง อีกครึ่งวันก็ใช้ภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สำหรับอิ๋วอะ อิ๋วรู้สึกว่ามันรีแลกซ์ คือ แปด ชั่วโมงอะ อิ๋วเต็มที่ให้กับการทำงาน อิ๋วฝึกภาษาเต็มที่ อิ๋วพูดแต่ภาษาเยอรมัน แต่ว่าครึ่งวันหลังจากนั้นนะ อิ๋วก็ขอแบบเวลาส่วนตัวคุยกับที่บ้าน หรือว่าดู ละครดูเกมโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แต่ว่า มันก็แล้วแต่คนเนาะ สำหรับอิ๋ว อิ๋วรู้สึกว่า แบบเนี้ยมันไม่เครียด แล้วก็ไม่กดดันอิ๋วมากเกินไป อิ๋วรู้สึกแฮปปี้กับแบบนี้ แต่ว่าบางคนอาจจะแบบเออฝึกจากทางซีรีส์หรืออะไร จริงๆมันไม่มีผิดอะค่ะ มันแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคน แล้วก็ อืม ก็ใช้วิธีเนี้ยค่ะ ทำงาน การฝึกภาษาเยอรมันที่ดีที่สุดของอิ๋วก็คือการขึ้นไปทำงานที่วอร์ดค่ะ คือได้จากตรงนั้นจริงๆและได้เยอะมากๆ คือที่พัฒนามาได้จนถึงทุกวันนี้ก็เพราะว่าการทำงานที่วอร์ดจริงๆ อิ๋วก็ยอมรับจริงๆว่าอิ๋วไม่ค่อยได้ฝึก ข้างนอกเท่าไหร่อะค่ะ ถ้า ถ้าได้จริงๆ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจากการทำงานเลยค่ะ อืม อืม การปรับตัวก็พูดไปแล้วเนาะ ก็คือเราก็เรียนรู้ทุกวัน การเรียนรู้ภาษาที่ประเทศเยอรมนีเรียนที่ไหน เอ่อ พออิ๋วมาอยู่ที่เยอรมนีอะค่ะ คือด้วย คืออิ๋วอะได้ บี สอง Certificate มาแล้ว ก็จริงๆอะก็ไม่ ไม่ต้องสอบด้านภาษาเพิ่มแล้ว ก็ทีเนี้ยมันก็จะมีเหลือสอบ Anerkennung อะค่ะ ก็พยายามเตรียมตัวตรงนั้นที่เป็นตัวโลก แล้วก็เรียนคำศัพท์พื้นฐานนะคะ ก็เผอิญว่าอิ๋วรู้จักพี่คนนึงทาง Facebook ที่เขารับสอนพอดีอะค่ะ ก็เลยติดต่อไปแล้วก็ให้พี่เขาสอนให้อะไรเงี้ย ให้แบบสอนพวกคำศัพท์เกี่ยวกับการพยาบาล แล้วก็ นั่นแหละ ก็ทำแค่ที่วอร์ด แล้วก็ เรียนกับพี่ที่รู้จักกัน ที่พี่เขาเป็นพยาบาลอยู่แล้ว แล้วก็เตรียมอ่านหนังสือสอบ เอ่อ ที่สอบ Anerkennung อะค่ะ สอบเทียบคุณวุฒิ คืออิ๋วอะเมื่อก่อนก็จะบ้าซื้อหนังสือเยอะมาก แต่ว่าจริงๆอ่านจริงก็คือแบบมีแค่ไม่ ไม่กี่เล่มที่ใช้จริงๆอะค่ะ ก็ถ้าจะแนะนำหนังสืออิ๋วก็แนะนำเป็น I Care Pflege กับ Pflege Heute อะค่ะ แต่ว่าสองเล่มเนี้ยคือดีหมด แต่สำหรับอิ๋ว อิ๋วรู้สึกชอบ I Care มากกว่า อิ๋วรู้สึกว่ามันอ่านง่ายกว่า แต่ว่าอิ๋วก็อ่านแค่ topic ที่อิ๋วจะต้องสอบนะ ก็เตรียมตัวจากตรงนั้นนะคะ เออ แล้วก็โชคดีที่ได้พี่พยาบาลคนไทยที่รู้จักกันเนี่ยช่วยเหลืออิ๋ว ก็เลย ก็เลยแบบ สอบผ่านนะคะ อืม แล้วก็ ขั้นตอนการสอบเทียบคุณวุฒิอะ จริงๆอะ เอาจริงๆนะ อิ๋วมาครั้งมาอยู่เยอรมัน อิ๋วยังไม่รู้เลยว่าเรามีโอกาสสอบได้แค่สองครั้ง คือไม่รู้ว่ามายังไงแบบงงมาก แต่ว่าอิ๋วไม่รู้เลยว่าเนี่ยเธอมีสิทธิ์สอบได้สองครั้งนะ อิ๋วมารู้จากเพื่อนร่วมงานว่าแบบ เออ เธอมีสิทธิ์สอบได้แค่สองครั้ง แล้วตอนนั้นก็คือแบบ คือต้องบอกก่อนว่าจะ จะ ซี วี ซี อ่ะ ก็ยังใหม่ด้วย คือ คืออิ๋วกับ ซี วี ซี ต้องยอมรับว่าเหมือนเรา เรียนรู้เติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ อิ๋วไปรู้จากเพื่อนร่วมงานก็ช็อกมากตายสองครั้งก็คือเครียด ช่วงนั้นก็แบบอ่านหนังสืออะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็พยายามสู้จนสุดใจก็พูดกับที่บ้านว่าไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วก็ขอทำให้เต็มที่ ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ แต่ว่าอยากจะสู้ให้สุดใจก่อนแล้วค่อยว่ากัน ก็ การสอบเทียบคุณวุฒิคือมารู้จักเพื่อนว่าคุณน่ะมีโอกาสสอบได้แค่สองครั้งภายในปีครึ่งมั้ง แล้วอิ๋วก็ถามว่าถ้าไม่ผ่านน่ะทำยังไง เพื่อนก็บอกว่าเธอก็ต้อง สอบใหม่แบบเหมือนกับว่า เออ ให้ต้อง คือเราจะไม่มีโอกาสมาทำงานที่ประเทศเยอรมันแล้วค่ะ จะไม่มีโอกาสเป็นพยาบาลวิชาชีพอะ เออ เพราะว่าเขาจะบันทึกในระบบว่า เออ คนนี้สอบไม่ผ่านอะไรเงี้ย อืม ที่ ที่รู้มาก็ช็อกเหมือนกันตอนนั้น แต่ว่าสุดท้ายก็คือเราก็เตรียมตัว คือที่โรงพยาบาลก็มีเทม่าให้อะค่ะ ก็อ่านเตรียมตัวไป เพราะว่า เอ่อ เรื่องนี้ก็ไปดูได้จากคลิปเก่าๆของอิ๋วเนาะ อิ๋วเหมือนจะเคยพูดไว้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ อืม พอได้รับการรับรองคือการที่จะเราจะได้เป็นพยาบาลวิชาชีพที่เยอรมนีอะ อย่างในกรณีอิ๋วอะ คือ หนึ่ง ต้อง เนี่ย ฝึกงานในวอร์ดก่อน หก หก เดือนนะคะ แต่ว่าจริงๆของอิ๋วอะก็คือกินเวลาไปเลยแบบประมาณปีหนึ่ง เพราะว่าด้วยความที่ภาษาอิ๋วไม่ได้ เขาก็เลยแบบยืดๆไปให้อะค่ะ ก็เลยสรุปว่าปีหนึ่งอะกว่าจะได้สอบ ก็คือหนึ่งคุณต้องสอบ Anpassung Lehrgang Anerkennung ให้ผ่าน สอง ก็คือสอบภาษา ซึ่งอันเนี้ยหนูมี อิ๋วมีอยู่แล้ว ก็เหลือแค่สอบ Anerkennung พอเราสอบผ่านปุ๊บ เราก็จะได้ Urkunde ก็คือใบประกอบวิชาชีพ พอได้ใบประกอบวิชาชีพก็เอาไปยื่นให้โรงพยาบาล อย่างของอิ๋วก็ยื่นให้โรงพยาบาล ยื่นให้ทาง Ausländerbehörde เพราะเขาจะได้เปลี่ยนวีซ่าให้เราอะค่ะ ก็ประมาณนั้นคร่าวๆ แบบทาง Ausländerbehörde เขาก็เปลี่ยนวีซ่า แล้วก็ออกใบ เอ่อ Arbeitserlaubnis ประมาณเนี้ย แบบใบอนุญาตการทำงานมาให้เรา แล้วเราก็เอาไปยื่นที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็จะได้ปรับเงินเดือนนะคะ ใน เป็นในฐานะพยาบาลวิชาชีพ อืม การทำงานหลังจากการเป็นพยาบาลวิชาชีพที่เยอรมัน อิ๋วไม่เคยพูดเลยเนาะเรื่องนี้ แต่ว่าก็บอกจริงๆว่ามันยาก คือพอคุณได้ใบประกอบวิชาชีพมาแล้วอะ ความกดดัน ความรับผิดชอบทุกอย่างอะ มันอยู่ในมือของคุณ อืม เพราะคุณมีใบประกอบวิชาชีพแล้วอะ คุณก็เหมือนต้องรับผิด ความรับผิดชอบมันเยอะขึ้น มันก็ทำให้อิ๋วค่อนข้างเครียดแล้วก็กดดันนะคะ แต่ว่าทุกวันเนี้ยก็ยังไม่ได้เก่ง ยังต้องเรียนรู้ไปทุกวัน แต่ว่าอิ๋วก็โชคดีจริงๆที่ว่ามีเพื่อนร่วมงานคอย support คอยช่วยเหลือเวลาเรามีปัญหาเรา เราไม่ได้ เขาก็จะคอยช่วยเหลือเราอะค่ะ ก็โชคดีตรงนี้ ก็ อืม งานที่ทำก็เป็นงานแบบหมดเลยอะค่ะ เอ่อ ส่งเวร รับออเดอร์ คุยโทรศัพท์เงี้ย ซึ่งเป็นงานที่เราแบบกลัวมาก เพราะว่าด้วยเรื่องภาษา แต่สุดท้ายเมื่อถึงเวลาเราก็ต้องทำให้ได้ เพราะว่าณจุดนั้นเราเป็นพยาบาลตรงนั้นน่ะ บางทีบางวันเราต้องขึ้นเวรคนเดียวอะค่ะ เพราะมันมีบางช่วงที่คนไข้น้อย เราขึ้นเวรคนเดียวกับผู้ช่วยอย่างเงี้ย เราก็ต้องทำให้ได้อะ เพราะว่ามันไม่มีใครช่วยเราได้นะจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องสู้เต็มที่แหละ อืม ก็ทุกวันนี้ก็แนวแนวแบบเอาชีวิตรอดไปวันๆนะคะอ่ะลงเวรก็โอเค รอดไปหนึ่งวัน อะไรเงี้ย ก็เรียนรู้ทุกวันจริงๆ พอขึ้นบอร์ดไปก็คือเรียนรู้งานจริงๆอะค่ะ มีอะไรให้เรียนรู้ใหม่ๆ อืม ก็ฝึกไปทุกวัน ก็เอ่อหน้าที่การงานส่วนใหญ่ก็เนี่ยค่ะ รับเวรส่งเวรจัดยารับออเดอร์ คุยโทรศัพท์ คุยกับญาติ คุยกับหมอ เข้าทีม visit ที่ต้องประชุมทีมกับพวกหมอ เอ่อกายภาพ นักจิตบำบัด เอ่อ อะไรแนวๆเนี้ยค่ะ แล้วก็งาน Pflege ก็คือทำอยู่ อาบน้ำเช็ดตัวคนไข้ แบบก็ยังต้องทำ ทำอยู่ตลอดอะค่ะ ก็งานคร่าวๆก็จะแบบประมาณนี้ อืม ก็มีแบบส่งเวรให้หมอด้วยตอนเช้าว่า เออ คนไข้เมื่อคืนเป็นยังไง เวรดึกเขาว่ายังไง ใช่ ก็ชีวิตที่เยอรมันตอนนี้ก็ถือว่าลงตัวนะคะ คือก็อย่างที่บอกแหละ มันมีทั้งข้อดีข้อเสีย แต่สำหรับส่วนตัวของอิ๋วรวมกันแล้ว เราเวทกันแล้ว อิ๋วคิดว่าการอยู่ที่นี่ดีกว่าที่ไทยอะค่ะ ก็คือชอบที่นี่มากกว่า แล้วก็โอเคกับที่นี่มากกว่าค่ะ อืม อิ๋วก็ขอแนะนำบริษัท ซี วี ซี คืออย่างที่อิ๋วบอกเลย อิ๋วกับ ซี วี ซี อะ เราเหมือน เหมือนเห็นกันมาตั้งแต่แรก แล้วเราก็โตโตกันมาด้วยกัน คือใครที่ไม่มั่นใจในบริษัท อิ๋วขอให้มั่นใจ คือมันเชื่อถือได้จริงๆ แล้วแบบ อิ๋วก็ไม่ได้จะมาหลอกลวงหรือว่าอะไร <laughs> คือแบบ คือเชื่อถือได้ แล้วทาง ซี วี ซี ก็มีทีมงานที่มีคุณภาพอะค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือแบบเก่งกันมากๆแล้วในเรื่องงานเอกสารหรืออะไรอย่างเงี้ย คือทุกคนน่ะ ทั้งคุณโทมัส คุณจีน่า คุณนัตตี้ ก็คือพร้อมช่วยเหลือจริงๆ แล้วก็มันรู้สึกเหมือนครอบครัวค่ะ เหมือน ซี วี ซี เป็นแบบครอบครัวที่อยู่ที่นี่ ก็แนะนำทุกคนนะคะ ถ้าเกิดใครตัดสินใจที่จะมาเป็นพยาบาลที่เยอรมัน อิ๋วก็ขอแนะนำบริษัท ซี วี ซี ให้แบบเป็นตัวเลือกในการพิจารณา เพราะว่า ซี วี ซี อ่ะ เขาดูแลดีจริงๆ แล้วเขาก็เหมือนคุยได้ปรึกษาได้ แล้วก็เราอยู่กันเหมือนครอบครัวค่ะ แบบอย่างคุณโทมัสอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่เราอะ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ คือ คือมันรู้สึกอบอุ่นใจ เพราะเราอยู่มา อยู่ต่างบ้านต่างเมืองด้วยเนาะ ก็รู้สึกว่าบริษัทเนี่ยเขาดูแลทุกเรื่องสากกะเบือยันเรือรบจริงๆ ซึ่ง ซึ่งที่อื่นอ่ะ อยู่ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้พาดพิงนะ คือที่อื่นอ่ะ เขา เขาไม่ได้ทำขนาดนี้นะคะ ก็มีที่เนี่ยที่เขาดูแลเราจริงๆ ก็ยังไงก็ขอฝากแบบบริษัท CareVisionCompany ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวอิ๋วก็จะไปเที่ยวต่อแล้ว ก็ขอให้ทุกคนตัดสินใจให้ดี แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะมาเป็นพยาบาลที่เยอรมันจริงๆ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ